โอ้ยมันยิงเจ็บมันยิงเจ็บยังไงเว้ยยังไงยังไงยังไงไม่เลงก็ได้ไม่เลงก็ได้ยังไงยิงหัวเข้าให้โอ้เรียบร้อยมีเพื่อนอีกคนนึงครับ ใครที่กำลังมองหาร้านขายเกม Steam นะครับก็เว็บนี้นะครับจะเป็นเว็บของพี่เอนะครับอยากได้เกมไวๆสามารถมาซื้อที่ร้านนี้ได้นะครับร้านนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะครับเพราะเป็นร้านของพี่เอนะทุกคนนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม JarnTeam นะทุกคนนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมก็ลงที่พีคนะครับบ้านรั่วที่เดิมนะทุกคนนะในแผนที่เหมือนจะลงประมาณสองปาร์ตี้นะครับแหมแต่ว่าตรงเราไม่มีสักตัวเลยครับทุกคน ยังไงวะเนี่ย อ่าไม่มีใครลงก็อร่อยครับตรงนี้มีเกาะกับกระเป๋านะทุกคนยังไงเดข้างในอ่า เอ็ม พี สี่สิบ ครับแล้วก็ยาด้วย แหลมไปเลยอ่าตรงนี้เป็น <laughs> เป็นธนูนะครับอ่าหมวกซองครับยังไงมีอะไรบ้างอ่ามียานะครับแล้วมีกระสุน เอ อาร์ ด้วย อยากได้ เอ อาร์ สักกระบอกหนึ่งครับตอนนี้ มีหรือเปล่าวะ เอโอตรงนี้เป็น วี เอส โอ้อยากได้ เอ อาร์ ถ้าได้ เอ อาร์ นี่เราแบบยิงหัวเละเลยครับทุกคน ยังไงข้างล่าง เอ อาร์ ไหมอ่าไม่ใช่อ่าฟาร์มาร์นะ ได้เป็นฟาร์มานะทุกคนตรงนี้เป็นกระสุน เอส เอ็ม จี นะครับตรงนี้อะไรฟันท้ายนี่หมวกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบผิดหยิบผิด <laughs> โอเคตอนนี้พร้อมลุยแล้วนะครับนะ ข้างหน้ามียานะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดินมาจากไหนล่ะเพื่อนโอ้เข้าหัวไปร้อยสามสิบเจ็ดครับเรียบร้อยซ้ำหัว <laughs> โอเคไหนมีเพื่อนหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชั้นสองมีคนครับยังไงจังหวะนี้เล็งเข้าให้ไม่โดนหัว ยังไงล่ะเพื่อนเองรู้จักคนป่าน้อยก็เป็นทุยเองรู้จักคนป่าน้อยเกินไปซะแล้ว แหมยังไงล่ะครับเดินออกมาอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ยังไงยังไงโอ้เข้าหัวไปแปดสิบเจ็ดยังไงล่ะครับแหมเรียบร้อยล้มหนึ่งอ้าวชั้นสองเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอ้าวโดดลงมาทำไมโดดลงมาทำไมโดดลงมาทำไมยังไงอ้าวเดินมาอย่างนี้เรียบร้อยครับเดินมาเรียบร้อยเรียบร้อยเอาจะชาร์จเหรอเพื่อนมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิอ่ามามา <laughs> มาดิครับมาดิครับโอ้เข้าหัวอีกแล้วยังไงล่ะเพื่อนเปรี้ยวดีนักต้องซ้ำจังหวะนี้โอ้มีคูณสี่ด้วยครับทุกคนโอเคมียาหนึ่งอันนะฮะ อัพก่อนดีไหมไม่อัพดีกว่านะรอรอรออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดินมาอีกแล้วโอ้ร้อยกว่าร้อยกว่ายังโอ้เรียบร้อยล้มครับ อ่ามีเพื่อนหรือเปล่าแหม <laughs> มีเพื่อนก็ไม่รอดนะ ซ้ำเลยครับจังหวะนี้อ่าคาน่ามีตาลาสหารของเรานะครับเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงนะทุกคนโอเคตัวหลังนี่มันตายไปแล้วอ่าเวท เอส วี ดี เอส วี ดี โอ้น่าเล่นมากโอเคจัดไปครับทุกคน SVD นะตอนนี้แต่มันเจอ SVD ของเรานะทุกคน <laughs> โอเคมันอยู่ไหนข้างล่างมีคนหรือเปล่า มีคนหรือเปล่านี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจ็บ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 เดี๋ยวโอ้โหใจเย็นนี่เพื่อนใจเย็นใจเย็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอู้หลังมาหลังมาชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับยังไงนะครับ โอเคโอ้โห <laughs> ice wall หมดด้วยครับตอนนี้ยังไงดีอ้าวมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวยังไงล่ะเพื่อนเอ้ยอย่านะอย่านะอย่าเปรี้ยวกับเรานะ ยังไงล่ะครับเกาะสามก็มีอ่ะยังไงข้างล่างข้างล่างตรงนั้นยังไงอ้าวมันยิงมันยิงไอ้นี่อยากเปรี้ยวจัดมาสักครั้งดีกว่าทุกคนยังไงโผล่หน้ามาดิเพื่อนอ่าโผล่มาแล้ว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 โอ้เรียบร้อยหัวแตกโอ้หลังเข้าหลังเข้าโอ้เกือบแล้วโอ้ดีนะมันไม่เจาะ ice wall โอเคครับแหมไอ้นี่มันจะเอาเราทุกคน ยังไงดี โผล่มาในเพื่อน อ่าไม่โผล่ครับจังหวะนี้วิ่งเข้าบ้านก่อนทุกคนอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมยังไงยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับแหม เจอเทคนิคเนี่ยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยนะครับโอ้โหของมันไม่มีอะไรเลยครับทุกคน โอ้โหยาไม่มีแต่เสือกเปรี้ยวนะครับ <laughs> ด้านหลังน่าจะไม่มีแล้วนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปด้านบนอ้าวพูดถึงตายเลย <laughs> โอเคบนบ้านมันไม่มีเพื่อนนะครับนะมาถึงตายเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ฆ่ามาทั้งหมดหกตัวแล้วนะทุกคนนะก็ตอนนี้เราจะเล่น วี เอส เอส กันนะครับนะ วี เอส เอส คู่กับคนป่านะครับอ่ะเดี๋ยวระเบิดโอ้โหเกือบแล้วกู เกือบแล้วโอ้โหเกือบขึ้นสวรรค์ <laughs> โอ้ดีนะเกาะช่วยชีวิตนะ เกาะมันไม่น่าช่วยได้เกาะสาม <laughs> โง่เหมือนกันนะไม่แตกเฉยเลยครับทุกคนโอเคครับตอนนี้เราจะมาโชว์ skill นะว่าคนป่าเนี่ยแหมมันจะคมขนาดไหนนะครับเวลาถือ SVD อะไรเงี้ยนะฮะทุกคน นะ ก็อยู่แต่ป่าเนี่ยก็แบบวันๆหยิบแต่ธนูนะครับวันนี้ก็มาหยิบ snipe นะครับ <laughs> เกี่ยวไหม <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะปกติก็หยิบแบบหยิบธนูจนเบื่อแล้วนะครับวันนี้ก็มาหยิบแบบหยิบ snipe บ้างนะครับ เปลี่ยนสีสันนะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันด้านล่างนะครับนะตอนนี้ก็ของพร้อมเรียบร้อยแล้วนะข้างหน้าเหมือนจะมีไอ้อะไรวะ red zone drop ด้วยนะครับนะ ยังไงมีคนหรือเปล่าผมว่ามันต้องมีแน่นอนครับเพราะว่า red zone ไม่เคยโกหกนะครับ มาหา red zone ทีไรแน่เจอคนตลอดเลย ยังไงอยู่ไหนเพื่อนโอ้โหเหมือนจะเงียบ <laughs> เหมือนจะเงียบเลยอะอ่ายังไงมีคนตายด้วยครับข้างหน้ามีคนหรือเปล่านี่ อ่าเหมือนจะไม่มีคนนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแหมพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยยังไงยังไงอย่าเพิ่งแอบเซฟอย่าเพิ่งแอบเซฟเอาในบ้าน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 เรียบร้อยจังหวะนี้ต้องรีบ last shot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  ยังไงเพื่อนเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าโอ้โหอีกนัดเดียวแตกยังไงล่ะเพื่อนโอ้โหยิงไม่ทันครับทุกคน <laughs> ยังไงวะเนี่ยตรงนั้นเหลืออีกตัวหนึ่งครับยังไง มีกี่คนวะไหนดูซิ โอเค hello my friend อ่ะไม่อยู่ครับ ยังไงล่ะเพื่อน อีอ่าได้ยินเสียงเท้าเขาทุกคน ยังไง ไงอ่าอยู่ตรงหน้าต่างนั่นเองเอามาดิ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 โอ้ SVD ไม่เล็งก็ตายโอ้ไม่เล็งยังโคตรแรงเลย <laughs> โอเคมีขาตั้งนะตรงนี้โอ้โหแหลมเป็ดเลย SVD นี่แบบ ไม่ต้องยิงหัวก็แรงครับทุกคนนะคือมันเป็นปืนที่แบบโกงเกินนะทุกคนนะโอเคครับตอนนี้โพชนกคนก็น่าจะหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลืออยู่สิบเก้าคนนะทุกคนนะ map ก็แบบว่ายังใหญ่อยู่เลยนะฮะโอ้ขยะเพียบเลยต้องโยนทิ้งไปนะทุกคน ไหนดูซิว่าข้างล่างจะมีคนไหม Hello my friend มีคนหรือเปล่าแถวนี้ มันเป็นไปได้ยังไงว่าโรงงานไม่มีคนนะ <laughs> ไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะสงสัยเราต้องไปที่หอนาฬิกาแทนแล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีคนเลยนะฮะ ยังไงล่ะเพื่อนฮัลโหล โอ้ยไม่มีเหมือนเดิม <laughs> โอเคตอนนี้คนเหลือสิบเจ็ดคนแล้วครับแหม่รถไวมาก ยังไงข้างหน้าหอนาฬิกามีคนหรือเปล่านี่ มีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวโอ้เดินมาเป็นเพื่อนกูเลยโดนมาเป็นเพื่อนกูเลยเรียบร้อยเข้าหัวไปยังไงจังหวะนี้ไม่ให้ชุบครับไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบยังไงโอ้ยมันยิงเจ็บมันยิงเจ็บยังไงเพื่อนยังไงยังไงยังไงไม่เลงก็ได้ไม่เลงก็ได้ยังไงยิงหัวเข้าให้โอ้เรียบร้อยมีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับยังไงยังไงจังหวะนี้ มาดิเพื่อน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 โอ้ยิงไม่โดนครับอืมเกือบแล้วมันเกือบขึ้นสวรรค์แล้วยังไงล่ะคือรู้จักคนป่าน้อยไปซะแล้ว รู้จักคนป่าน้อยไปซะแล้วอู้เจาะครับจังหวะนี้ไม่ให้ชุบครับไม่ให้ชุบครับ ยังไงล่ะเพื่อนอ้าวแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วโอ้เรียบร้อยเข้าหัว โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้ยมึงรู้จักความคมของคนป่าน้อยไปซะแล้วนะครับโอเคโอ้คนป่าหญิงเป็นอะไรที่ดูเดือดมาก ของมึงนี่แบบจะให้อันเดิมกูทุกอย่างเลยใช่ไหม <laughs> ไม่คิดจะมีอันใหม่ให้เลยใช่ไหมนะ คือแบบเก็บทรงเก็บเสียงมันไม่มีนะครับไอ้วอลก็ยังไม่มีเลยพวกนี้โคตรจนนะทุกคน โอ้เผลอแป๊บเดียวคนเหลือสิบคนแล้วครับยังไงวะนี่ <laughs> โอ้โหยี่สิบตัวถึงไหมนี่ นะแต่ว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับตอนนี้ยี่สิบตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เขตบิมาซากินะทุกคนนะไม่รู้ว่าด้านหน้ามีคนหรือเปล่านะครับจังหวะนี้คนป่าเริ่มแบบว่าเริ่มคล่องแล้วนะครับนะเริ่มจับสไนคล่องแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องใช้แล้วธนูนะใช้แม่งแบบสไนเลยนะครับ ข้างหน้ามีคนไหมฮัลโหลอ่า airdrop ครับ airdrop มีการหยิบไปแล้วนะไม่ใช่มีการเด airdrop โดนหยิบไปแล้วนะทุกคนนะ ใครหยิบไปวะฮัลโหลอยู่แถวนี้หรือเปล่าเพื่อนโผล่หน้ามาซะดีๆนี่ ยังไงไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ามี awm อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปข้างหน้าข้างหน้ายังไงอือหือมันได้ยินหรือเปล่ามันได้ยิน มันได้ยินหรือเปล่ามันได้ยินหรือเปล่ายังไงยังไงตื่นเต้นมากเลยยิงแต่ละนัดยังไงยังไงยังไงเลยครับโผล่หน้ามาดิครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันด้านขวาด้านขวายังยังไงยังไงยังไงล่ะเพื่อนยังไงยังไงโอ้โหมันยืนยิงอย่างนี้ผมว่ามันต้องมีของดีเลยทุกคน นะครับ ยังไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อีกตัวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หัวโผล่หัวโผล่พุ่มไม้พุ่มไม้โอ้เรียบร้อย <laughs> โอ้ก็ว่านะทำไมมันเป็นดำๆทุกคนโอ้พุ่มไม้นรกนี่เองนะ <laughs> โอ้โคตรเนียนเลยโอเคตอนนี้เราได้ฆ่ามาสิบหกตัวแล้วครับยังไงจังหวะนี้ตายไปสามเลยตอนนี้วงบีบไปที่โควตาตัวจริงๆแล้วครับเหลือแค่หกคนตอนนี้ทายเทียบก็ประมาณสองปาร์ตี้นะทุกคน <laughs> ไหนดูซิว่าด้านล่างจะมีคนหรือเปล่านะครับแหม มาไม่คนป่ายิงหน่อยเพื่อนมีคนหรือเปล่าด้านล่างเฮ้ยเหมือนจะไม่มีนะครับนี่ยังไงวะ ด้านขวาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านขวาด้านขวาจะไปไหนจะไปไหนล่ะเพื่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่งยิงยากมากมันมัน โอ้มันสายครับมันเดินสายแหมฉลาด แหมสงสัยกินผักเยอะยังไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านบนเหมือนจะมีคนครับด้านบนเหมือนจะมีคนวิ่งมายังไงนี่อ้าวยิงใครมึงยิงใครมึงยิงใครมึงยิงใครล่ะเพื่อนยิงใครโอ้สองคนครับสองคนครับจังหวะนี้ยังไงยังไงยังยังไงยังไงยังไงล่ะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกก็แตกยังไงล่ะครับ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 ไม่ซูมแล้วหกสิบยังไงล่ะหัวแตกโอ้โหเรียบร้อย โอเคตอนนี้ล้มสองครับทุกคนเพื่อนมันต้องอยู่ด้านล่างแน่นอนฮะอ่าวิ่งมาแล้วเพื่อนวิ่งมาแล้วหรือยังไงล่ะเพื่อน <laughs> วิ่งมาก็ไม่ทันอยู่ดีวิ่งมาก็ไม่ทันอยู่ดีวิ่งมาเดี๋ยวเพื่อน ยังไงนะครับยังไงนะครับยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับโอ้เรียบร้อยโอ้โดนคนป่ายิงไป <laughs> โอ้คนป่าจัดไปสิบเก้า kill แล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้เดือดเกินโอ้นี่ก็ไม่ได้ใช้แบบ เอ อาร์ ยิงด้วยนะครับนะพี่ก็ใช้เป็นสไนเปอร์นะครับสไนเปอร์แบบยิงหัวเน้นๆเลยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ก็เหลืออยู่สามตัวแล้วนะครับนะสงสัยเราต้องลงไปด้านล่างนะครับนะด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ด้านหน้าด้านหน้าโอ้ตกเข่าด้วยโอ้โหชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วจะชาร์จหรือเปล่าจะชาร์จหรือเปล่าโอ้โหดีนี่มันไม่ชาร์จอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเจาะเดี๋ยวเพื่อนยากอย่าเพิ่งอ้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเจาะโอ้เกือบแล้วอ่าเดินมาไหมเดินมาไหมเดินมาไหมล่ะเพื่อนโอ้ห้าสิบหกห้าสิบหกยังไงล่ะยังไงล่ะครับโอเคไม่มีเพื่อนด้วย <laughs> โอเคเหลือสองตัวสุดท้ายครับสองตัวสุดท้ายขอสักยี่สิบสองคิวนะครับทุกคน ดูซิมีอะไรบ้างอ่ามีกอสี่ด้วยขอนะเพื่อนโอ้ไอวอลเพียบ โอ้โหหลังจากที่ขาดแคลนมานาน <laughs> ในที่สุดก็เจอไอวอลแล้วนะครับตอนนี้สองตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะครับอ่าเหมือนจะเจอแล้วอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าโอ้ร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบแปดยังไงล่ะยังไงล่ะโผล่หน้ามาดิเพื่อน <laughs> โอ้โดนไปนัดเดียวสะดุ้งนะหัวแตกแน่นอนจังหวะนี้หมวกไม่ต้องใส่แล้วเพื่อนถอดเลยฮะถอดที่นี่นัดเดียวแตกแน่นอนอ่าวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านยังไงวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านอ่ายังไงล่ะโผล่หน้ามาโผล่หน้ามาโอ้ยิงจักรแล้ไปทีหนึ่งยังไงอ้าวยืนงงทำไมยืนงงทำไมโอ้ชิบหายผมจะแตกผมจะแตกยังไงยังไงล่ะเพื่อนห้าสิบสามครับเกือบแล้วอ่าเพื่อนซ้ำเพื่อนอ่าเดี๋ยวโอ้วงมาวงมาชิบหายแล้ว โอ้ด้านหน้ามันชุบกันแล้วครับทุกคนจังหวะนี้จานทีมไม่อยู่เลยครับจานทีมต้องวิ่งนะ <laughs> วิ่งขึ้นเขาอย่างเดียวเลยโอ้เดี๋ยวเจอกันในวงอ้าอย่าเพิ่งยิงเนี่ยเพื่อนอย่าเพิ่งยิงเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเจอกันในวงนะครับ มา ในวงแล้วบวกได้อยู่ไหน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 ไม่เล็มแม่งทุยไม่เล็งแม่งนะยังไงครับยังไงครับเดินเป็นบอยแบนด์เลยเดินเป็นบอยแบนด์เลยโอ้ยิงไม่ถูกครับทุกคนจังหวะนี้ต้องเล็งต้องเล็งโอ้เรียบร้อยโอ้เล็งดักครับแต่ไม่โดนหัวเข้าตัวลำตัวทุยเข้าลำตัวไปจังหวะนี้รีบซ้ำตายหนึ่งครับ ยังไงยังไงยังไงล่ะเพื่อนโอ้เข้าหัวไป โอ้เรียบร้อยวันนี้คนป่าก็จัดไปเบาๆยี่สิบสองตัวนะทุกคนนะ ก็อยู่ในป่ามานานนะไม่จับแม่มแล้วธนูนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับนะพี่อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มากๆเลยนะครับนะถ้าเกิดใครดูจบก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่จารทีมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบาย
럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만 아직은 무거운 구두의 뒷굽 차라리 벗어버리고 싶은 이 밤의 끝. 손을 내밀어줬으면 해. 맨발로 너에게 뛰어갈 수 있게.